สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่พนม นามบุตร มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดมะม่วงกวนหรือมะม่วงแผ่นบ้านเฮานี่แหละครับผม มะม่วงกวน มะม่วงแผ่นบ้านเฮา บักม่วงหยังก็เฮ็ดได้บ่ยาย
จ้า เฮ็ดได้ซุบักม่วง
เฮ็ดได้ซุบักม่วงเนาะ บ่บักม่วงน้อย บักม่วงใหญ่ บักม่วงแก้ว บักม่วงทุกอย่างที่เพิ่นสุกเนาะ
จ้า
นี่ครับผม เอามาขั้นตอนก็คือเอาเปลือกออกก่อนเนาะ
แม่น
เอาเปลือกออกก่อนแล้วบาดต่อไปก็ให้เป็นละเอียดเนาะ ก็คือฝานออกจากใน เห็นบ่ อันนี้เปลือก อันนี้เปลือกเรียบร้อย อันนี้สิเป็นในเพิ่น เฮาออกเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้คือเฮาฝานเปลือกเพิ่นออก อันนี้เอา
แล้วก็นำไปปั่นจ้า
เอาเนื้อเนาะ ตัวนี้เอาเนื้อ
จ้า เอาเนื้อไปปั่น
พอนั่นแหละ แล้วเฮาไปเฮ็ดแนวใดบัดครับ
ไปปั่นจ้า
ไปปั่นให้ละเอียด
จ้า
หลังจากปั่นละเอียดแล้วเฮ็ดแนวใดครับบัดนี้
ก็ต้ม
ต้มเนาะ กวน ต้มแล้วกวน คือทุก มันมีขั้นตอนของเพิ่นอยู่เนาะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แม่นบ่ครับ
แม่น
เฮาฮู้แนวใดว่าเพิ่นได้ เวลาเฮากวนเนี่ย ก็คือ
มันก็แข็ง พอเอาก็เอาไป
โอ้ หมายถึงว่า
จับตัวเป็นก้อน
อ๋อ เฮาก็ต้องสังเกตเบิ่งแม่นบ่ครับ
แม่น
นี่สำหรับม่วงกวนสิเป็นเฮ็ดฤดูเดียวเนี่ยเนาะ ฤดูม่วงหลายๆ เนี่ยแม่นบ่ครับ
จ้า มันก็มีฤดูนี้แหละจ้ะ
เป็นภูมิปัญญาของคนโบราณโบราณ คือการถนอมอาหารไว้ให้กินโดนเนาะ เออ บ้านเฮาน่ะ คือสมัยแต่ก่อนเพิ่น มันบ่มีตู้เย็น บ่มีหยังเนาะเพิ่นก็ต้องคิดค้นวิธีในการเฮ็ดให้อาหารนี่อยู่ได้โดน
แม่น
ถนอมอาหารไว้ได้กินโดนครับผม นี่แหละครับ ภูมิปัญญาของพ่อของแม่เฮา
แม่
ตั้งแต่สมัย
กำลังลูก
เป็นสมัยโบราณโบราณครับผม
หนูอยากไปกระดาษ
อันนี้พาพี่น้องมาเบิ่งตัวที่เพิ่นเฮ็ดแล้วล่ะครับผม อยู่ทางหน้าบ้านพี่ครับ เฮ็ดแล้วแล้ว เฮ็ดแล้วแล้วก็คือเฮา พอเฮาได้เรียบร้อยแล้ว เฮาก็ต้องมาตาก ตากม่วงแผ่นกันแล้ว แต่ถ้าใส่วัสดุต่างๆ สามารถได้เบิดครับผม นี่ครับผม เพิ่นก็สิใส่ตัวนี้ นี่ใส่ตัวนี้ก็ใส่ได้ครับ ใส่ถุงพลาสติก นี่ ตากให้แห้งครับผม นี่ให้แห้งแล้วครับ พร้อมที่จะเก็บเนาะ ทางนี้ก็มีคือกันครับ ทางนี้ก็มีคือกันครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ล่ะ นี่ครับผม นี่ อันนี้แห้งแล้วนี่ ใส่ได้เบิดครับผม ใส่ได้เบิดนี่ ใส่ได้เบิดครับ นี่ อันนี้ก็ได้คือกันครับ ทางนี้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้วครับนี่ พร้อมที่จะเอาไปเก็บไว้ครับเนี่ย ใส่ได้เบิดทุกอันครับ ในถุงพลาสติก เพราะนั้นเฮาก็ พอเพิ่นแห้งเพิ่นกล้ามโตแล้ว ให้โตแล้ว เฮาก็เอามาห้อยแบบนี้ครับ ให้ระวังนี่ ข้อควรระวังคืออย่าให้โดนน้ำครับ ฝนตกมาฟ้าวเก็บเด้อครับ พี่น้อง นี่ครับ วิธีการ แล้วมื้ออื่นจั่งสิมาเบิ่งเพิ่นกวนแนวใด เฮ็ดแบบใดเนาะ ปีนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับเด้อที่รับชมคลิปครับผม บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าครับผม